สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือคุณเขาเล่นฟิลเตอร์กับรถถังนะ แล้วคุณเขาเล่นได้นะทุกคน ให้รถถังเป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรนะ เราแค่เอาความน่ารักของคลิปนี้มาฝากนะทุกคน เสิร์ฟให้ดอม เอ็น บี หน่อย แล้วคลิปนี้คือน่ารักมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้นะ แฟนเดย์ อี พี สี่ นะทุกคน แล้วโบคือน่ารักจริงๆ
แทงคนได้ไหม
แทงอะไรอะแทงส่วนไหนอะ
แทงแบบ แทงเนี่ย
ไม่ได้
ขอลองได้ไหม
โบกล้ามเนื้อเยอะแทงไม่เข้าหรอก
แข็งแรงปะ
แข็งแรง
อุ้มผมได้ปะ
ได้
จริงปะ
yes
ลองดิ
อุ้มได้จริงๆเคยมาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบดีๆโบ โอ้โห
ส่วนอันนี้คือโบร้องเพลงนะ เป็นเพลงเดียวกันกับในคลิปนะทุกคน
จะเข้ามาทุกที เพื่อนบ้าอะไรอยู่ไกลแล้วใจสั่นอย่างนี้คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองตาขอเธอนั้นอย่ามาทัก
ส่วนเนล่านะทุกคนกลับมาอยู่กับพ่อแล้วนะ หายคิดถึงกันแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย